สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกาปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายันนุนวยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัทโคตาเทวตาสยทาปินามาภรวาปุริโสชัมมินทิตังวาบาหังปัสสาระยะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะ เอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาระหังสุจิตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารทิวะเนตานิกเหตวาอินทริยานิรคันติปันทิตาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเฉตวาคีรังเฉตวาปริคังอินทาคีรังโอหาจามเนชา เตจารันติสุทาวิมราจักุมัทา สุทันตาสุสุนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคาตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะ มานุสังเทหังเหวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเตปิ เยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุง สยทาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยทาปิไมหังเอตาระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาปาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตากิริขปารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาปิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาภุโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสาสังอัจสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายา วาวกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิติสามิกิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยาคาภุมากาปิดาวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสะเหมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพุยโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาไคโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคันธปานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณละโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชา วิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาปุริมาทิสังทตระโททักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัทันละมนาอัฏฐังสุวาเนกาปิราวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายาหูเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจาคินนุคันทุนิคันทุจาปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาทาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตาจกา กัมภารสัตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตารัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปาคีวิสุทธาจักขุ เวหายาสาเตมรมัชฌาปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตถวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเทระสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสปัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญจามหาพิสมา อสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนมุจิสหสตันจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภาลิงเสนังราหุปัฏฐามุปะหมุงสมโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาหมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทาเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากิตา นักขตานิปุรากิตวาอาคูมันทาวราหกาวสุนังวัสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททาเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอัฏฐาคูสหภูเทวาชกามคิสิคาริวะ อาริธกาจาโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิระอาคูอาคูวสวานเนสิโน ทาเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา ขิทธาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจาโรหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมฆาอาโคเทวาวิจักขานังสัทธามัตตาหาราคาสามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปะชนโนโย โยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานราติโนอาคูอัฏฐาคูปารนิมิตา ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวานังสัพเพเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวาเยนะอาคันชุงเยจัญเยสัทธิสาสหะ ปาวุธาชาติมาคีรังโอคาตินามนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภัมพมาบรมโตจัปุตตาอิทิมโตสหะ สนังกุมารโรติโสจัสโสปาคาสมิติงวานังสหัสสะพัมพมาโลกานังมหาพัมพมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถาอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหานิโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหมะเก มาลาเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอถาคันหัตถพันธถะ ราเคนะพันนมัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวโมจิตโคจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตรมหาจาสารังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโกทานายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติ สังกุโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิหิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสาธุ